นสองพันสิบแปดครับ
พระอาจารย์
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
พระ
ตอนนี้คือบรรยากาศที่เดินทางมาถึงครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับ มาด้วยกัน
นะครับหรือว่าพี่น้องอยากร่วม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าที่
การเรียนเชิญได้นะครับ
บอกว่าเป็นสถานที่ น่าท่องเที่ยว เป็นวัดน่าท่องเที่ยว น่าเข้าวัด จะเป็นไงครับ เดี๋ยวจะเข้าเข้าไปดูนะครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่
ตอนนี้กำลังจะเข้าไปใน บริเวณนะครับ
หกไร่ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่พื้นที่น้อยนะครับ บ่สามารถที่จะสร้างอิหยังได้ใหญ่ๆได้นะครับต้อง สร้างซุ้มดอกไม้นะครับ นะครับของไทยศรีเกษนะครับหกไร่ นะครับก็เลยเฮ็ดให้สถานที่วัดนะครับบ่อำนวยความสะดวกพี่น้องของพี่น้องนะครับ ที่มาเที่ยวนะครับแต่ว่า พี่น้องก็บ่ได้หยุดมันนะครับหน่อยบ่เป็นหยังแต่ว่ามาแล้วคุ้มค่าทางจิตใจนะครับ
เป็นอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ดอกไม้นะครับ สวยครับสวยสวย เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เดินเข้ามาแล้ว
นะครับมาถึงแล้วก็กราบพระนั่งให้เรียบร้อยนะครับนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว รอนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการ
รอทาง
ที่ก็ได้
พระอาจารย์เพิ่นจะได้สั่ง
สวยครับ นี่เป็นอุโมงค์ครับ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ทำเป็นอุโมงค์
หลังจากที่สร้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับเกิดนิมิตก็เลยได้สร้าง องค์พญานาคองค์ดำอีกนะครับกับ
ก็มาถึงที่ตั้ง
บ่ขาดสายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่านะครับในวันเสาร์นะครับก็ออกจากบ้านมาที่ไปมองหันมองนี้กันเบิดมือนะครับซึ่ง อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มีหม่องที่พี่น้องชอบไปก็มีอยู่สองหม่องนะครับวัด ไตรสามัคคีวัดหนึ่งนะครับอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับกับวัดนั้นก็ สร้างพร้อมๆกันนะครับกับวัดโนนคูณคนที่สร้างก่อนนะครับ คนที่สร้างพญานาคก่อนน้อยหนึ่งนะครับประมาณ ประมาณบ่ฮอดปีดอก ก็เลยเป็นบ้านเกิดผมนะครับก็เลยพระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม แต่วัดโนนคูณก็คือความฝันนะครับ เทวดาเพิ่นอยากมาอยู่นำนะครับก็เลยสร้างขึ้นนะครับก็ ตั้งแต่สร้างขึ้นมานะครับทำพิธีบวงสรวงแล้วนะครับก็มีพี่มีน้องนะครับเพิ่นได้ แวะเวียนเข้ามาบ่ขาดสายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวัดโนนคูณน้อยนะครับก็มี โครงการบรรพชาสามเณรหมู่เก้าตลอดทุกปีนะครับ เวลาที่ลูกหลานเขาหยุดการศึกษานะครับการกาจ้างเพิ่นก็จะ นำมาบรรพชาให้สามเณรพระบุญรอดในที่นี้ก็ได้สามสิบกว่ารูปนะครับ ไปเรียนหนังสือเพิ่นก็ได้มอบทุนให้ผู้ละสามร้อยสามร้อยนะครับก็ได้
อ่าถือไว้ว่าตามอาจารย์ สังฆทานและปัจจัย
หนังสือนะครับ ก็ได้หนังสือกันเศร้าได้มันก็เศร้าได้นะครับ อ่า อ่า ไว้กับธรรมชาติหลายมันก็เป็นทุกข์เจ้าของนะครับไปสนใจเขาหลายมันเป็นทุกข์นะครับ อ่าโอ้ยที่มันฮ้อนเด้บ่มีพัดลมเป่าบ่ว่า อยากกินกาแฟก็บ่ได้กินบ่มีก็บ่ต้องกินนะ เออ โอ้ยฮ้อนนี่อยากได้พัดลมเป่าสายไฟไหม้เหี่ยจ้าไฟมายาผู้ดีผมจะไฟมาลักสายหายใจเข้าพุทหายใจออกโธว่าซั่นติ เออ อ่าบ่ต้องยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดชีวิตมันก็มีความสุขสาพระนะครับเป็นวันธรรมภาวนา หน้าที่ของชาวพุทธก็คือจัดระเบียบร่างกายนะครับจัดระเบียบจิตใจให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ถ้ามีวันพระก็คือเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาได้มาสำรวจ ตรวจตานะครับถวาย ถวายน้ำถวายภัตตาหารเพลแก่พวกเณรนะครับเหลือจาก ลูกเณรแล้วนะครับเหลือจากพระสงฆ์ของเณรนะครับก็จะ บริจาค
อ่าว่าตามถือไว้เลยทานและปัจจัย
ที่พระสงฆ์เพิ่นก็ เอาก็จอดเอา
ของข้าพเจ้า
ก็ได้ไว้นะครับ
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
นะครับก็หามองที่จอดนะครับก็
ขอบูชาพระพุทธ
มีทางนะครับมันมีทางนะครับ
ขอบูชาพระธรรม
การสัญจร
ขอบูชาพระสงฆ์
เรื่องคือกันนะครับ
ขอบูชาท้าวเวสสุวรรณ
นะครับ
ขอบูชาพญานาคองค์ดำ
เหมาะสมนะครับในการ
จิตใจจำนง
ที่จะให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ
ตรงต่อปรินิพพาน
ของการจอด
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
อำนวยความสะดวกให้พี่น้องนะครับที่
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
คนมาทีหลังนะครับมันก็มีหลายเทื่อบางเทื่อ
ขอให้พบพระพุทธเจ้า
จอดจอดบ่ได้ก็มีนะครับ
พระนามว่าศรีอาน
ให้แนะนำนะครับว่าจอดแล้วจอดได้บ่นะครับก็
ในอนาคตกาล
จอดก่อนนะครับมันจะไปตันทางบ่
เบื้องหน้าโน้นเทิน
นะครับสำหรับวัดหนองคูนนะครับก็เป็น
สาธุอนุโมทามิ
เบญจลักษ์นะครับก็กว้าง
อย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมา
มาหลาย ที่ที่ยังจอด
คือธารานามหาสมุทรแยกเขินแยกขาดทำมาค้าขายธุรกิจการงาน
คน เพราะว่า
ความมือให้ได้เงิน
จอด
หงายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเท
นะครับในช่วงที่มีกิจกรรมิใหญ่ๆนะครับวัดหนองคูนก็จะมีพี่น้อง
น สาธุ
เพิ่นได้มาร่วมกิจกรรมมากมายนะครับคือเพิ่นก็ได้จัดฉลองนะครับก็ สำหรับฉลองพระใหม่นะครับจะร่วมพี่น้องที่มาด้วยความบริสุทธิ์นะครับบ่ได้ไปลักพกจกห่อเขามา กินมาทานนะครับเป็นบุญกุศลเงินทองนะครับ ท่านของดีได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าท่านไม่จวนไม่จางหากยามใดปรารถนาเป็นแม่พระพุทธเจ้าจะได้เป็นนะครับอันนี้คนโบราณเพิ่นสอนเพิ่นก็มีท่านเอาไว้ นะครับก็จะเอิ้นว่าเป็นของกลาง
นะครับ ถ้าเป็นตีคุณค่าใส่นี่ก็บ่หลายแต่ว่าความประณีตมันขึ้นอยู่กับคนว่า อ่าผู้ลังคนว่าโอ้ยกูสิไปวัดกูก็บ่กล้าไปเว้ยมีแต่แก้วปลาแดกว่าซั่นแก้วปลาแดกเนี่ยคู่แห่งมากนะครับ แก้วปลาแดกกับลวกผักเนี่ยคู่แห่งมากนะครับ อย่าไปดูถูกของทานเจ้าของนะครับเฮามีจังไดก็เอาไปนะครับ อ่าเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เลือกว่าจะบ่เอาเด้แก้วปลาแดกบ่เอาพิซซ่าเขาบอกว่าว่าใดนะครับเพิ่นก็
อายุเท่าใดแล้ว
ปิดโรงแอร์อย่างดีนะครับต้อนรับตั้งแต่ตัวบินลงมา
สิบเก้าแล้วเกือบได้เป็นทหารแล้ว เข้ามาในรถน้ำมนต์เลย
ก็มีเห็นอยู่นะครับ ของวัดไป
จนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้ก็มาอีกซุ้มหนึ่งนะครับซุ้มหนึ่ง
ให้เงินไหลกองทองไหลมาคือธาราน้ำมหาสมุทร
ในวัดโนนคูณน้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู
อย่าเกินอย่าขาดทำมาค้าขายธุรกิจการในมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืน
ครับว่าเป็นอย่าง
เพราะว่าเด็กเขาปีนั้นหลวงพ่อมาแต่ของของจิตกัน มาวันนี้ก็เลยได้ไปสาธุที่กองสาธุเอา แต่บ่เราบ่กล้าเรากองสาธุกองใหญ่กองน้อยเราบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ จิตใจของเราที่สูงส่งนะครับแม้แต่ยกมือมาละดีแล้วนะครับบ่แม่นชั่วแล้วดีแล้วนะครับ อ่าเฮาบ่มีหนทางสาธุนะครับมาเบิ่งวัดหนองคูนเด้อ แค่วัดโลกราชซื่อๆก็งามแล้วเด้ อ่าวัดโลกราชเบิ่งซื่อๆก็งามนะครับเทวดานะครับงาม อ่าเทวดาก็สมบูรณ์งามนะครับแล้วก็สมส่วน นะครับ อ่าถ้าแม่นวัดที่สมส่วนมันก็เรียกว่า อ่าสมบูรณ์สามสิบสองประการนะครับ อ่า แต่ผู้ใด มีคนคือเทวดานะครับถือว่าอากาศนี้ อ่าครบสามสิบสองประการด้วยพระคุณเก่านะครับพระประสงค์ของเจ้าสามีนะครับ อ่ารูปหล่อรูปงามรูปสวยนะครับพ่อกับบ่อึดบ่อยากนะครับ อ่าพวกกษัตริย์สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทุกอย่างมีพร้อมนั่นคือ อ่าบุญ สำหรับนะครับดอกไม้นาท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่ง พี่น้องอยากจะมือเปิดดวงนะครับก็เข้าไปตรงจากนะครับในส่วนของการสั่งโดมครับ ไปบริจาคตรงนั้นนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับมีเครื่องดื่มนะครับอยากจะถวายก็นำเข้าไป ถ้ามาหลายนะครับพี่น้องก็แจ้งนะครับจะได้หาคนซอยยกนะครับ ประกัน
ตอนนี้ก็เป็นซุ้มใหญ่นะครับเป็นซุ้มดอกไม้
ครับในส่วนของครูบาอาจารย์
เรามองดูข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็นดอกไม้ย้อยสวยงามครับสวยงาม สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้จำลองถ้ำหินนะครับ
เป็นบุญนะ ษาจะได้เป็นเทวดาคุ้มครองนะครับ ตามกำลังศรัทธาของพี่ของน้องนะครับ ห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับบ่ได้มัดค่าค่า
สวยครับสวยมากเลย
ตรง ตรงนั้นนะครับ แต่แต่
พี่น้องเข้ามาเพิ่นบ่ฮู้ว่าด้านในมีหม้องจอดรถและพี่น้องเขาไปจอดรถด้านในได้มันมีห้องน้ำสะดวก พี่น้องก็สิบ่ได้ตากแดดเวลาย่างก็จะบ่ได้ย่างไกล
แต่
จอดรถด้านในห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบาย เพราะว่าพี่น้องบ่ฮู้เห็นจอดเป็นตัวอย่างก็เข้าไป เอาเสื่อเอาหยังมาคลึงไว้ให้เรียบร้อย มัดไว้ให้พี่น้องไปออกทางท้ายพุ่นพี่น้องเข้ามาก็ เอาเสือกไปมัดทางท้ายไว้ เงินไหลกองทองไหลมา คือธาราน้ำมหาสมุทรใหญ่เขินใหญ่ขาด ทำมาค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงิน ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเธอ
ขอเพียงนี้นะครับประสบ ผลสำเร็จนะครับตามบุญบารมีของคุณพ่อนะครับเพิ่นก็ได้ มาแก้บนเป็นไข่แดงนะครับไข่ก็หลายน้ำแดงก็หลายนะครับ คนเดียวไปใช้ได้นะครับ ก็ให้พี่โยมสร้างที่ละบัด ว่า วนไว้ว่าพี่เกศที่แดง วันนี้วนไว้อยู่สามรอบ
ตอนนี้เราเดินอยู่ในบริเวณวัดนะครับ
วนไว้สามรอบปรากฏว่า ได้เป็นผู้
วัดโนนคูณน้อย
ไปจับพระพิเกศนำแล้วก็
ตำบลหนองว่า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ผู้ที่เงินเป็นล้าน
ตอนนี้เราเดินเข้ามานะครับ
วนไปกันวนมาไปกับผู้พิเกศ ที่เงินไว้ แสนเตือนหมดแล้ว
ตอนนี้เราเดิน
วงใหญ่ก็สามสี่แสน
ข้างถนนก็จะเป็นดอกไม้นะครับดอกไม้แล้วก็
นะครับก็ให้อยู่ใน
เป็นดอกไม้เทียมนะครับที่ทำย้อยลงมา
ขอบเขตที่เขาเฮ็ดได้นะครับ เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอะไรแต่ว่าปากเขาว่าไปย้อนหยังย้อนความอยาก
ถือว่าสวยงามครับสวยงาม ตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวา
ความอยากได้อยากเป็น
ฝั่งขวาก็จะเป็นพวง
อยากมีอยากเป็นนะครับมันก็เลย เหตุให้เกิดกิเลสนะครับโดยที่บ่ได้ขึ้นไปข้างหน้าว่าผลมันสิส่งกลับมาจังใดนะครับตาม
โคมไฟนะครับโคมไฟ โคมไฟสวยงาม นะครับ
วิสัยของคนไทยหรือว่าขอไว้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับปัดบ่มี ทำการแก้นะครับมันก็จะบ่เกิดความสบายใจนะครับมันเป็นทุกข์ เพราะนั้นก็จะก็โดยสิหลายล้านย่นละกับสร้างก็ถือว่าพี่น้องยังมีโอกาส
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่วัดโนนคูณน้อยนะครับตำบลหนองว่าอำเภอพิลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้วันที่
มีส่วนในการร่วมสร้าง
สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ข้างหลังผมก็คือองค์พญานาคองค์สีดำนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นองค์ที่สวยงามนะครับสวยงาม องค์สีดำนะครับองค์สีดำ ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถ
อ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ตระกูล เพื่อท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระบาทต้องอนุโมทนา
สวัสดีครับตอนนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันสิบแปด ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดโนนคูณน้อย ตำบลหนองว่า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ข้างหลังผมคือองค์พญานาค องค์สีดำนะครับ ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับของวัดโนนคูณน้อย เราจะพาท่านเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ
อย่าจนอย่าจนว่าปลูกบ้านแล้วสุขภาพแข็งแรงเงินไหลทองบ่หลั่งไหล เพราะว่ามื้อนี้มีเจ้าภาพเพิ่นมาถวายภัตตาหาร หลังจากเอามาให้ก็อนุโมทนานะครับ
อากาศร้อนครับวันนี้ร้อนจริงๆ
ทางประมาณสักก่อนสิบนาที สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรบ่ว่าบ่ว่าสัพพภัย อ่าเดี๋ยวพี่น้องไปหาเราก่อน อีกสิบห้านาทีพระอาจารย์จะมาชูมือให้ อ่าอีกสิบห้านาทีใครทำบุญอยากเขียนชื่อใส่สมุด มือแรง สามตัวนิมิตถึงสี่เอกว่า
นี่ อ่ะเดินในร่มสักหน่อยครับ
อ่านไปถ่ายบนตรงเตียงดิ
เป็นโคมไฟนะครับโคมไฟโคมกระดาษ
อ่ามื้อนี้มีคณะถวายภัตตาหารเพลพิเศษ คณะ ผู้ปกครองเนาะ
อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นระฆังนะครับ เป็นระฆังที่สวยงามครับ ดูไปไกลๆได้จะสวยมาก นี่ครับ เป็นระฆังระฆังระฆัง
เออ มื้อเช้าเนี่ยบ่ได้ฉันข้าวเพราะว่า ย่านปลากระป๋องแต่มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่เป็นผัดปลากระป๋องเนี่ยเฮ็ดให้พระแซ่บๆ สำหรับพี่น้องสังฆทานถวายของพระอาจารย์ทาอีกสิบห้านาที
สวยครับสวย
พระอาจารย์สันเขารับโยมก่อน ส่วนคณะกรรมการเนาะโยมคุณน้องหรือว่าการถ่ายรูปก็
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโคมเหมือนกันครับ โคมจีนนะครับโคมจีนก็ถือว่าสวย
เข้าไปเบิ่งหม้องด้านหน้าถึงเสียระเบิดห้ามโยมเข้าไปจอดรถอยู่ทางหน้า
สุดยอดครับสุดยอด
เพราะว่าโยมบ่ฮู้ว่าทางหน้ามัน มันร้อนว่าบ่ฮู้ว่าด้านในมีหม้องจอดรถ มีห้องน้ำห้องท่าถ้าโยมไปจอดทางหน้ามันร้อนฝุ่นก็หลาย อ่ะรับพร้อมสามเณรยะถาพร้อมกันหนึ่งสองสาม มิสุปาริยังธัมมจริยังสายัง อิติปุราณัญจะเวทนังปฏิทังคาหินวัง ครับข้างหน้าครับ เอาเดี๋ยวคุยกัน คุยกันไป การดอกไม้ ครับเอาเดี๋ยวคุยกันถูกใจคุยกันนะครับ
อยู่กับเป็นห้างเฮ็ดหิมะนะครับพี่น้องก็สามารถมารับได้นะครับอยู่
ไม่ขอเฟรมน้ำกันก่อน
ใต้พญานะครับเป็นห้างโอเซเรนานะครับเป็นห้างเฮ็ดหิมะแซ่บๆนะครับ
เออเดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนลูก
พี่น้องผู้ใดต้องการนะครับช่วงนี้อากาศมันร้อนก็เข้าไป
ไหนมุมไหนก็สวยอีกมุมนี้บอกค่ะ
ขอรับบริการได้นะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับเป็นห้างเฮ็ดหิมะ
ลูกเอา
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้องที่ เป็นนะครับเป็นเจ้าของเปิดทางนะครับเป็นสมาคมคนพิการนะครับจังหวัด อำเภอกันทรลักษ์เฮานะครับ ครับพี่น้องนะครับที่ ได้มาเที่ยววัดโนนคูณนะครับก็ให้นำรถเข้ามาจอดข้างในนะครับเพราะว่า อยู่ข้างนอกมันไกลนะครับกว่าสิเดินทางเข้ามากับ ปฏิว่าก็อยากตายออกนะครับช่วงหน้าร้อนนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่เฮานะครับก็เอาเชือกขึงไว้นำนะครับ พอพี่น้องเพิ่นบ่จักนะครับเพิ่นมาเพิ่นก็แหวงโลดนะครับแต่ว่าแหวงแล้วต้องย่างหาห้องน้ำไกล นะครับที่จริงเขาก็ผูกไว้แล้วล่ะครับแต่ว่าเชือกมันเป็นองค์พญานาคเฮานะครับ ตรงนั้นก็ตามกำลังศรัทธาของพี่น้องนะครับหรือว่าพี่น้องอยากถวายเครื่องสังฆทาน
พนมมือให้หน่อยพนม
แต่บ่ได้นำมาจากบ้านก็นะครับบูชาเอานะครับตามกำลังทรัพย์ของพี่น้องที่มีอยู่นะครับแล้วก็ เข้าไปถวายนะครับ